ใช้มา2 ปีแล้วค่ะ สินค้าก็มีคุณภาพดีค่ะ ผิวนุ่มไม่ระคายดีใจมาซื้ออีกค่ะ ปีที่3 หรือ4แล้ว ชอบมาถูกใจ
เป็นคนที่ออกกำลังด้วยการว่ายน้ำแล้วคลอรินมันจะทำให้ผิวเราเสียค่ะ แต่น้ำมันเนี่ยดีมากค่ะ ทำให้ความชุ่มชื้นอ่ะ เวลาใช้กลางคืนแล้วตื่นขึ้นมาก็ยังรู้สึกว่า ผิวชุ่มชื้นอยู่ค่ะ
ใช้มานานหรือยังคะ
หลายปีแล้วค่ะ หลายปีแล้วค่ะ แล้วก็มางานที่นี่แล้วก็ซื้อ ที่เนี่ยทุกปีซื้อตลอดเลยค่ะ ซื้อตลอดเลย ที่อื่นก็มีขายนะ แต่ว่ามันไม่เข้มข้นเท่าอันนี้ ก็เลยใช้มาประจำ
คือใช้แล้วชอบมาก
ชอบมากค่ะ
เฉพาะครีมนวดเนี่ย พอนวดแล้วหายปวดเลย
อ๋อตัว
พอไปนวดที่ Morocco ก็กลับมาก็เลยมาตามซื้อเวลางานภริยาทูตเพราะพอนวดแล้วหายปวดแปลกมาก นวดที่ Morocco เพราะก็นวดธรรมดา ก็เลยว่าเป็นที่น้ำมันเนี่ย argan oil เนี่ย มันไม่มีประเทศไหนค่ะ ค่ะ
ใช้ดีแล้วก็ชอบ
ใช่ ก็ต้องมาซื้อทุกปีแหละค่ะ
ใช้ทุกปี
ใช่เพราะนวดอาทิตย์ละครั้ง มันแปลกที่มันดีกว่าน้ำมันอย่างอื่น argan oil
เซรั่ม
อ๋อ เป็น Pure Argan Oil
ค่ะ
ค่ะใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
โหดีมากเลยค่ะ มันชุ่มชื้นแล้วก็นุ่ม
ใช่ค่ะเคยมางานนี้ปกติมาบ่อยไหมคะ
มาทุกปี
มาทุกปีเลยซื้อทุกปีใช่ไหมคะ
ค่ะ